สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ เจอกันกับผมนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาอุ่นเครื่องสักเล็กน้อยก่อนดีกว่าครับก่อนเกมการแข่งขันจะมาถึง MotoGP นั้น1ทุ่มตรงนะครับสปอร์ตทีวี2แล้วก็ TNT Sport 2รับหน้าที่ถ่ายทอดสดครับรุ่นกลางก็จะเป็น 17.15 น.แล้วก็รุ่นเล็กสงสัยคงจะแบบไม่ทันนะฮะเพราะว่าผมคุยอยู่นี่ก็ บ่าย 3:30แล้วนะครับอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง <laughs> คงจะแข่งขันนะครับ4 โมงเย็นกันพอดีนะฮะเอาช่องทางก็รับชมกันไปนะครับเดี๋ยวแข่งขันเสร็จในค่ำคืนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งไม่เกินนี้ไม่เกิน 2 ทุ่มครึ่งนะครับใครสะดวกใครว่างมาเจอมาคุยกันนะฮะมาเปิดประเด็นเหมือนกับที่เมื่อคืนกันนะครับได้กับผมนะฮะฉลองความสำเร็จให้กับใครก็ไม่รู้แหละนะครับ3คนบนโพเดียม15คนที่จะมีคะแนนมีแต้มกันไปคลิปนี้เราวิเคราะห์ก่อนเกมนะครับอ้างอิงจากข้อมูลในที่ผ่านมาในเมื่อคืนนี้แล้วก็อาจจะเป็นการ warm up นะครับ10นาทีที่เสร็จสิ้นกันไปฮะ ดินฟ้าอากาศในที่นั่นนะครับไม่มีฝนแน่ๆละ <coughs> ไม่ต้องห่วงครับอุณหภูมิ ช่วงที่ลงไปเนี่ยมันเช้าอยู่ไง มันเช้าอยู่ warm up เนี่ยมันไม่สามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยตอนบ่ายคงจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะฮะอุณหภูมิพื้น track นั้นอยู่แค่20องศาเท่านั้นเอง แต่การแข่งขันจริงๆในเมื่อวานนี้อุณหภูมิมันจะอยู่สูงไปนู่นฮะ30กว่าเลยฮะเกือบ40แต่ setting ยางในวันนี้ที่เราได้เห็นเนี่ย ก็จะเป็น medium soft นะครับหน้า soft หลัง medium แล้วก็ เป็น medium medium นะครับเราไม่แน่ใจนะฮะว่าทุกคนจะตัดสินใจยังไง คือเข้าใจว่ายาง medium ยังไงก็เป็นพระเอกอยู่แล้วฮะ แต่นักแข่งหลายคนเหมือนจะหลุดปากออกมาบอกว่าเอ๊ะเหมือนยาง soft จะไปได้ดีอยู่นะ แต่ประเด็นปัญหาก็คือ มันจะทนทานแค่ไหน มันจะวิ่งยาวได้20กว่ารอบหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าแข่ง sprint ในเมื่อคืนนี้เนี่ยนั่นก็อีกรูปแบบหนึ่งเพราะมันครึ่งเดียวใช่ไหมฮะ เอาเรา warm up นะครับ10นาทีมาร์คมาร์เกสเร็วสุดนะครับก็ตามมาด้วยมาโกเบเชกี้เสี้ยววินาทีจริงๆอเล็กซ์มาร์เกสก็แค่เสี้ยววินาทีนะครับแล้วก็คันที่4เป็นฟาบิโอควาตาโรนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตใช้ตัวช่วยหน่อยนะครับก็จำไม่ได้หมดนะครับแล้วก็คันที่5เป็นมิเกลริเวล่าครับคันที่6เป็นลูก้ามารินีคันที่7เป็นแจ็คมิลเลอร์ครับคันที่8เป็นเปโดอาคอสตาต่อมาก็เป็นเปกโก้เป็นจวนเมียเป็นดิกเจียฮะ แบดบินเดอร์โฮแฮมาตินซาโก้นะครับเฟอร์มิน แล้วก็บาสจินินี่นะครับเฟอร์นันเดสนะฮะ สองเฟอร์นันเดสอยู่ใกล้กันเลยนะครับแล้วก็ไอโอกูระอเล็กซ์รินส์นะครับมอร์เบเดลี่วินยาเลสแล้วก็ก้องสมเกียรติจันทรา น้องก้องเวลานั้นตามหลังหัวแถวอยู่ประมาณ 2.5 วินาทีนะครับ 2.5 วินาที ก็เมื่อวานนี้เราได้เห็นนะฮะว่า มาร์ค ข้อผิดพลาดก็คือในโค้งที่15เนี่ย เหมือนประมาณว่าผิดพลาดเรื่องของคันเร่ง หมายความว่า คงมีการเติมคงมีการอะไรต่างๆอย่างที่เราเคยคุยกันไปตลอดนะว่าที่นี่เนี่ยต้องระวังนะครับเรื่องของหนึ่งละ จุดที่มาร์คล้มก็คือโค้งที่15โค้งขวาโค้งซ้ายฮะ มันจะโค้งขวามายาวๆใช่ไหมแล้วก็จะมาเจอโค้งซ้ายมาร์คเขาบอกว่าเขาอาจจะแบบว่าเหมือน ไม่ผ่อนคันเร่งไม่อะไรเงี้ยนะครับคล้ายๆว่า รถมันก็ ยังชะลอไม่ถึงจุดที่มันเหมาะสมไง ก็เลยหน้าพับไป นะฮะ ก็เป็นสิ่งที่นักแข่งจะต้องระวังเรื่องของอุณหภูมิตรงนี้ให้ดี เพราะว่าวิ่งกันมาความเร็วสูงนะครับโค้งตั้งแต่ sector 3ทั้ง sector เนี่ยโค้งขวายาวๆทั้งแถบเลยแล้วจะมาเจอตรงนี้ นะแล้วก็ในเรื่องของ track limit อันนี้เมื่อวานนี้ก็หนักไประดับหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าแข่งขันแค่แป๊บเดียวไงครึ่งทางแต่วันนี้เข้าใจว่านักแข่งจะต้องระวัง คือถ้าใครโดน flag โดนเตือนเนี่ย ไม่เป็นผลดีนะฮะ มันจะทำให้ จากที่เคยขับบูบูเนี่ยจะต้องแบบว่า ลดระดับความดุดันลงไป ผลก็คือโอเคคุณอาจจะเสียเวลาไปหน่อยแต่มันก็ต้องแลกมากับการที่ถ้าคุณโดนอีกเนี่ยคุณต้องโดนบทลงโทษ long lap penalty นะฮะเข้าไปวิ่ง long lap ไอ้ตรงเลนเขียวๆเนี่ยอันนี้จะลำบากหน่อยนะฮะ เสียอันดับไปเนี่ยถ้าโดนไปรอบที่5ที่6เนี่ยอย่างต่ำใน 4-5 คันนะฮะเสียไป จะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ ข้อมูลการเซตรถในเมื่อวานนี้เราได้เห็นนะว่าก็มีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะหลากหลายในแต่ละค่ายอย่างดูคติอย่างเงี้ยดิกเกียร์ก็บอกว่าไปเซตรถพลาดนะฮะเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ ไปไปมาเลยเหมือนขับไปเซตไปขับไปเซตไป ไปเซตพลาดเรื่องของ engine brake ฮะ คือไม่สามารถที่จะหยุดรถได้ในที่ที่ควรจะเป็นได้นะฮะประมาณนั้น ในขณะที่มาร์ค มาร์เกซก็ ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้เอาจริงๆนะฮะถ้ามองโดยรวมนี่ก็คือตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละมาร์คยังไงก็ดู ภาพรวมคือแข็งแกร่งที่สุดอยู่แล้ว แต่ข้อผิดพลาดทุกคนทราบดีใช่ไหมครับว่ามันแค่เสี้ยววินาทีถ้าคุณตัดสินใจผิดนิดเดียวอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะกลับบ้านก่อนใครเพื่อนเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าตัดเรื่องข้อผิดพลาดออกไปเนี่ยยังไงดูคติของมาร์คเนี่ยยังคงมาเหนือกว่าทุกคน นะครับแต่นั้นสิ่งที่เราจะต้องมารอดูก็คือดูคติที่มีปัญหาอยู่อย่างเปโก้อย่างเงี้ยนะฮะชัดเจนว่าเมื่อวานเนี่ยออกสตาร์ทไม่ดีอันดับร่วงแล้วก็ไล่ขึ้นมาไม่ได้นะฮะสุดท้ายจบอันดับที่13เนี่ย ตรงนี้ก็ถือว่าลำบากเจอปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆนะครับจะไม่คุยเยอะตรงนี้ แล้วก็มาโกเบเชกี้ทำอะไรผิดพลาดบ้างเจ้าตัวแง้มๆว่าอยากจะลองยาง soft เหมือนกันไม่รู้จะไหวไหมยางหน้า soft เนี่ยนะหรือยังไง เพราะว่า ตอนบ่ายจะเป็นอุณหภูมิอีกแบบนึงนะครับมันไม่เหมือน warm up นะฮะแต่โดนสวนคืนเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็พยายามที่จะไล่กดดันเอาอันดับคืนแต่มาร์กก็มาล้มก่อนเราก็เลยไม่รู้นะฮะว่าเบสเนี่ยเขาจะไล่คืนได้หรือเปล่าถ้ามาร์กไม่ล้ม ดังนั้นนะครับ grid start ใน pole ในวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครั้งหนึ่งนะครับที่จะได้ลุ้นนะครับในชัยชนะที่เกิดขึ้นไปในเมื่อวานจะสามารถเบิ้ลได้หรือเปล่า ก็น่าสนใจรวมทั้ง มาตินนะครับที่ยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะฮะโดยเฉพาะในส่วนของ time attack ต่างๆเนี่ยแต่พอวิ่งยาวๆเนี่ยจะยังไง เป็นประมาณนั้นนะครับรวมทั้ง Aprilia จริงๆ อยู่ในขาขึ้นในภาพรวมที่ดีนะ วัดจากการมีคะแนนของราอูล เฟอร์นันเดสด้วยนะฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ ดังนั้นคิดว่า Aprilia น่าจะยืนระยะได้ในอันดับที่น่าจะถูกใจแฟนๆอยู่แหละ นะครับคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรที่จะต้องมาพลิกล็อกถ้าจะพลิกมันก็คือพลิกเพราะว่าข้อผิดพลาดของนักแข่งเขาเองแหละถ้าเป็นเรื่องของรถเนี่ยพร้อมที่จะสู้กับอันดับดีๆได้ครับ ในส่วนของทาง KTM นั้นแม้นักแข่งนะครับจะบอกว่าโอเคนะฮะมีความมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แม้ว่า ผลการซ้อมผลการลงสนามมันจะไม่ได้ดีงามสักเท่าไหร่เนี่ย แต่เราได้เห็นของเปโดนะครับที่เมื่อวานที่ สู้กับเฟอร์เมนได้อย่างสนุกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ ยืนระยะได้ขนาดไหนถ้าสมมติว่ารอบยังไม่หมดก่อนเนี่ย นั่นก็บ่งบอกชัดเจนนะครับว่า KTM เมื่อเทียบกับ Aprilia เนี่ย Aprilia เขาจะขึ้นอยู่นะฮะเพราะสนามเดียว Aprilia ตกสนามนี้ Aprilia ขึ้นฮะ ทั้งสองค่ายเขาเป็นคู่แข่งกันแต่สนามที่แล้ว KTM ขึ้นสนามนี้เหมือนจะแอนลงมาฮะ เหมือนจะตกลงมา นี่ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าจะต้องมาวัดนะฮะว่า เปโดหรือว่า KTM เนี่ยจะมีความแข็งแกร่งในทางตรงแต่กลายเป็นว่า เรื่องของยางของอะไรเนี่ยมีส่วนสำคัญฮะ ถ้าเกิดว่าไปเสี่ยงดวงกับ soft อีกเนี่ยบางทีจะรอดปลอดภัยหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ไง คือผมเข้าใจว่า ถ้า KTM รักษายางรักษาอะไรได้ยืนระยะเรื่องของยางได้นะ น่าจะมีผลงานที่เรียกว่ายอดเยี่ยมนะครับพอได้ไล่เบียดไล่คู่กับ Aprilia ได้อีกครั้งหนึ่งละ ดังนั้นจะมารอดูนะฮะว่า Aprilia กับทาง KTM เนี่ยใครจะมีปัญหาเรื่องยางมากกว่ากันนะครับ ในขณะที่ Honda จอห์นเมียกลับมาแล้วนะฮะเมื่อวานนี้ไม่ได้เห็นใช่ไหมก็พักนะครับพักฟื้นล้มตั้งแต่วันศุกร์ครับแล้วก็ เอาเป็นว่ามาโฟกัสที่วันอาทิตย์วันเดียวว่าอย่างนั้นฮะเขาบอกมา ทีมก็บอกมา ก็ลงทุนไม่ลงสนามเลยเมื่อวานนี้ทุกรอบครับไม่ได้แข่งด้วย ก็เห็นมา warm up เห็นมา ขึ้นรถแห่แล้วครับก็โอเคนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่นักแข่งเนี่ยลงกันครบละ Honda เป็นยังไงกันบ้างในเมื่อวานนี้เอาจริงๆลูก้าเนี่ยครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของการยืนระยะ อย่างสนามที่แล้วก็เป็นแบบนี้ฮะควรจะได้อันดับที่ดีๆแต่กลายเป็นช่วงจะ final จริงๆเนี่ยอันดับก็ตกลงไป 2-3 หนเลยอย่างเงี้ย นะครับแต่ด้วยความที่ ทำผลงานทำอะไรได้เร็วจะบอกว่าเป็นเด็กถิ่นก็ส่วนหนึ่งจะบอกว่ารถมันไม่ใช่เหมือนปีที่แล้วนั่นก็ใช่อีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับHonda คงจะต้องมาดูที่การ ยืนระยะในส่วนของทางนักแข่งจอห์นเมียเรื่องของอาการบาดเจ็บผมไม่มั่นใจนะว่า 100% ขนาดไหน คือถ้าคนที่บาดเจ็บไม่สบายตัวอยู่นี่นะยิ่งขับไปนานๆมันยิ่งจะล้ามันยิ่งจะเพลียกว่าคนที่ร่างกายเขาปกติไง เราจะมาดูครับว่า ลูก้ากับลูก้าคันที่6นะฮะเมียคันที่12ฮะว่าลูก้านี่จะแก้ไขข้อบกพร่องได้ขนาดไหนคือเมื่อวานนี้ได้เห็นผมเข้าใจว่าคงเป็นเรื่องของยางในส่วนหนึ่งครับ นะฮะเรื่องของยางที่ไม่สามารถที่จะต้านทานได้คือช่วงแรกๆเนี่ยโอเคนะครับสู้ได้กับทุกคนนั่นแหละที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยแต่พอช่วงท้ายๆเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆนะฮะแล้วก็ยามาฮ่านะฮะยามาฮ่า ยังคง มองแบบ เดายากที่สุดเลยนะฮะกับทุกค่ายเลยนะฮะยามาฮ่าเนี่ยนั่นเพราะว่า3คนรวมทั้ง V4 ผมไม่นับมาคิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นการเอามาทดสอบไง ไม่ได้นับเอามาคิด ว่าจะต้องเหมือนแจ็คเหมือนมิเกลเหมือนรินส์นะฮะแต่ควาตาโร่เหมือนจะอยู่คนเดียวตลอดแต่รอบ warm up เนี่ยเหมือนมิเกลจะดีขึ้นมานะฮะมิเกลจะดีขึ้นมาไม่รู้ว่าจะเป็น เขาเรียกว่าผลลัพธ์ในเชิงบวกที่จะหวังผลได้ขนาดไหน แต่ถ้ามองเป็นในเมื่อวานนี้ทุกคนได้เห็นเลยใช่ไหมครับว่าต่อให้ควาตาโร่ไม่ล้มเนี่ย คือ gap มันค่อนข้างห่างระหว่างยามาฮ่าด้วยกัน ก็เลยเดายากจริงๆนะฮะคือ ถ้าจะบอกว่ายามาฮ่าจะมาดีเนี่ยมันจะต้องดีหมดนะครับแจ็คต้องมาอย่างน้อยนะจริงๆแจ็คจะต้องมาฮะ ดังนั้นก็ปัญหาของยามาฮ่าก็ควาตาโร่คงไม่มีข้อมูลอะไรเยอะนะครับเมื่อวานก็ยืนยันว่าไม่ได้ขับเกิน limit แต่รู้สึกว่ายางมันสั่น ประมาณนั้นครับพอยางมันสั่นแล้วก็การยึดเกาะมันก็หายไปก็เกิดขึ้นได้นะฮะ ในส่วนของกล้องสมเกียรตินะครับ 2.5 วิในรอบ warm up แล้วก็การแข่งขันในเมื่อวานนี้ก็ประมาณ 2.1 วิ ก็หวังแค่ให้ปรับลงมาให้มันไม่ทะลุไป2เท่านั้นแหละสำหรับความหวังของผมนะครับหวังแค่นั้นจริงๆส่วนอันดับเนี่ยจะได้ดีแค่ไหนก็ แล้วแต่หน้างานกันเลยนะครับว่าจะมีจังหวะมีโอกาสยังไงกันแต่ขอตรงนี้ก็คือต่อให้จะบ๊วยอยู่เหมือนเดิมเนี่ยไม่เป็นไรขอเพียงว่าเป้าหมายนะคือเป้าหมายของผมส่วนตัวครับส่วนตัวก็คือ อย่าให้มันทะลุไปนะครับ อย่าให้มันทะลุไป2นะครับเราจะมาดูส่วนเมื่อวานนี้เวลาที่ตามอยู่เท่าไหร่นะ28ประมาณนั้นประมาณ28วินาทีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเวลาใน sprint เนี่ย ดังนั้นเวลาในคืนนี้ผมหวังว่า คงจะไม่ทะลุไปถึง40หรอกมั้งใช่ไหมฮะทุกคน นะครับหวังว่าจะไม่ทะลุนะ สัก35 34 35ได้ก็จะโอเคนะครับตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นไป นะ สิ่งที่จะต้องวัดความสำเร็จนะครับของนักแข่งทุกๆคนเนี่ยนะฮะคืออะไรยังไงกันบ้าง ผมเข้าใจว่ายางคงมีทั้ง medium medium ละ แล้วก็อาจจะเป็น medium soft ไอ hard เนี่ยตัดไปเลยนะไม่ต้องคิดนะฮะ hard ตัดไปเลย แต่ถ้าเป็นใครขับ nurse ยางได้ดีกว่ากันเพื่อนๆว่าฮะ เอาจริงถ้าเกิดว่า ยาง soft เนี่ยนะฮะมันอาจจะไปได้เกือบ20 รอบอยู่แต่ คุณต้องการอันดับไหนอะประมาณนั้นถ้าเขาบอกว่าโจทย์คือต้องการ top 5นั่นหมายความว่าอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะครับที่ กล้าเอายาง soft ลงมาเพื่อที่จะลุ้นแค่ top 5พอ คือเขาไม่ได้สนใจว่าใครจะชนะเขาจะชนะหรือเปล่าเขาไม่ได้สนใจถ้าชนะก็ถือเป็นกำไรหรือว่าถ้ามีโพเดียมก็ถือเป็นกำไรแต่ถ้าเป้าหมายเขาคือ top 5 top 6อย่างเงี้ย อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะฮะที่เอายาง soft ลงไปทำไมผมใช้คำว่าเสี่ยงฮะก็คือ เอาจริงๆมันอุณหภูมิมันก็สูงในระดับหนึ่งนะ มันก็สูงในระดับหนึ่งอยู่ครับ แล้วก็เรื่องของการสึกหรอถ้าอุณหภูมิที่มันสูงเนี่ยมันก็จะทำให้ยางมันร้อน นะฮะพอยางมันร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็มีผลนะครับนอกจากการยึดเกาะจะหายไป อัตราการสึกเพราะมันสูงไหมมันร้อนไงอัตราการที่ เขาเรียกว่าภาษาบ้านคือกินยางอ่ะบริโภคยางอ่ะมันก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมตรงนี้แหละนะครับก็ต้อง รอลุ้นกันนะฮะว่าจะเข้าทางไกลแล้วก็เรื่องของ grid start ด้วยนะฮะที่มันอาจจะไปมีผลในการเลือกยางด้วยนะฮะในส่วนหนึ่ง ถ้าพวกที่คิดว่าต้องการจะบู๊ในช่วงแรกๆแล้วก็เพื่อที่จะหวังเอาสักเลขตัวเดียวอย่างเงี้ย อาจจะมีเสี่ยงเอายาง soft ลงไปหรือเปล่า นะฮะเพราะว่า pole ก็เป็นของเบเชกี้นะครับแล้วก็เป็นอเล็กซ์เป็น แฟบนะฮะเป็นมาร์คอะไรลงมาอย่างเงี้ย นะครับมารอดูกันนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับคร่าวๆที่มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวคืนนี้นะครับใครจะประสบความสำเร็จที่สุด1 ทุ่มตรงเราก็มาลุ้นกันแล้วก็ประมาณสัก 2 ทุ่มครึ่งคงไม่เกินนี้นะครับก็เจอกับผมได้ในกิจกรรมไลฟ์สดกันนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ